ตอนเดี๋ยวจะบอกเป็นคนไปซะกัน
ครับ ครับ
มันจึงเข้าใจ
ครับ
คันเพิ่นมากก็สิบอกไปให้คน
ครับ
บอกก็สิบอกเจ้าแล้วก็สิคุ้มมือมากก็สิบอกตามขั้นตอน
ครับผมแมนจ้ะ
มันค่อยละเอียด
ครับผมว่า
เดี๋ยวสิว่าเฮาแล้วนั้นนี่
งวดนี้ปูสิขอหยุดพักก่อนเนาะหยุดพักก็ว่า
ขอพักขอพักนะครับ
พักกันพักจากงวดสองงวดหรือเดี๋ยวเมื่อใดปูสิปล่อย
ให้พัก ให้พัก
แนวทางหา FC กัน ก็ค่อยรับฟังจากปากปูอีกครั้งหนึงนะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้แอดเดินทางมาเพื่อว่าจะมา เดินน้ำปูแล้วก็ติดตามปูว่าเพิ่นจะ ให้แนวทางต่อหรือเพิ่นจะหยุดหรือเพิ่นจะพักผ่อนก่อน นะครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ว่า
ขอพักผ่อนเรื่องที่มีธุระไปอยู่
ครับซึ่งเพิ่นก็สิมีธุระนะเฮ็ดหลายๆอย่างของเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็คงเข้าใจจังไดก็ค่อย ถ้าเพิ่นจะปล่อยงวดต่อไปหรืออีกหลังจาก2-3งวดก็ค่อยติดต่อแอดทั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องแอดจะมา เป็นสะพานบุญมาเป็นสื่อให้กันต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ผู้เพิ่นก็ จะขอพักผ่อนกันสักก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าภารกิจของปู่เพิ่นก็จะไปเฮ็ดภารกิจสักก่อนเพราะว่าเพิ่นจะ
บอกเจ้าว่า มีหลายอย่างเลยเนาะ
หามีหลายอย่าง นะฮะเป็นมีหลายอย่างเพิ่นก็จะไปเฮ็ดธุระให้เพิ่นเฮ็ดซะก่อนส่วนแนวทางเลขนั้นก็ขอพาท่านไปซะก่อนสักระยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
บอกเพิ่นกัน
ครับผม จังไดนั่นก็
มัน มีหยังดอกอะไรก็ได้พักซะกัน
ครับผม
ผมเพิ่นแล้วก็สบายใจแล้วเขาช่วงเลย
ครับผมถึงปูจะบ่ให้แนวทางผมก็จะแวะมาเล่นปูเรื่อยๆคือเก่าหั่นล่ะเพราะว่าผมก็บ่แม่นสิว่าสิมาเอาแต่ตัวเลขอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาเล่นน้ำปูว่าปูเพิ่นจะไปไหนมาไหนปูเพิ่นสบายดีบ่เพิ่นมีหยังกินบ่จังซี่ล่ะผมแวะมาเดินทางมาหาปูคือเก่าล่ะพี่น้องคือผมบ่ทิ่มทั้งบ่ว่าเพิ่นจะไปช่องใดก็ตามไปทางใดก็ตาม
น่าว่าเป็นหยัง
ผมจะพยายามติดตามติดต่ออาจารย์ยิปซีได้เบิ่งความคืบหน้าเจาะลึกกันนะพี่น้อง ครับอาจารย์เนาะปูเนาะ
เด้อท่านนะ
ก็ในขอนมัสการในหลายคุณปู่ครับผม
อยู่ดีไม่แห้ง
อาจจะเพิ่นได้เพิ่นจั่งแวะมามาก็ได้แล้วคิดมาดู๋ๆ
ครับผม ผมก็แวะมาแวะมาสุงวัดแหละปู่
แต่มาคือเก่าล่ะ
จ้า
คือมาคือเก่าเฮาล่ะแต่ว่าขอพักซะกัน
แวะมาเล่นน้ำสุงวัดมาเล่นน้ำคือเก่าเพราะว่ากบ้านไกลได้เคียงกันเพราะว่าไกลเนาะ
คือว่าก็สิบ่ได้บอกกับเจ้าดิซุมแม็กซี่มานี่ก็สิบอกเบิดบอกให้พักจักวางซะกัน
จากนี้มานี่นะ ครับผม ครับแม่นปู่ ครับ
สิว่าคำเดียวกันนี่ละ
ครับผม
คือให้เลขนี่คันมีเลขคือผ่านมาก็ให้ตัวเดียวคือเก่า
ครับ
ก็สิขอพักผ่อนนี่ก็คือมัน
ครับ ครับเข้าใจครับผม
เพราะมันข่อยตั้งว่าข่อยพักนี่มีผู้โทรมาบอกข่อยพักเด้อ
<laughs> ครับผม
เขาก็ต้องพัก
แม่นปู่แม่น
แม่นบ่ซั่น
ครับ
พระเจ้าว่ามากนะต้องพัก คือดังเขาเจ้า พักพักเด้อบ่พักบ่ได้ ทำนี่พอแล้วพ่อใหญ่ว่าข่อยเนาะ
ครับผมแม่น
เข้าใจแล้ว
<laughs> ครับผม
เพิ่นก็บ่ได้ด่าได้หยัง
อ่า
เพิ่นว่าพักซะพักซะพักซะกันนี้ แล้วสิพัก
ครับผม
ซุ่มมากก็สิบอกเพิ่นจังซั่นล่ะ
ครับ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 บอกชื่อตามต่างๆเนาะปู่เนาะ กลับไปกันแล้วครับปู่เนาะ ผมก็ขอตัวขอนี่แหละนมัสการนี่แหละปู่ครับผม
อยู่ดีมีแฮง ไผมากข้อยสิบอกคือเจ้าล่ะเด้อ
ครับผม
ไปกับวัดข่อยจังสิพัก มีผู้โทรมาว่า บอกให้ข้อยพัก เอ้า ว่าก็จะฟ้าวเร่งเลยแม่ล่ะว่าซั่น พักเด้อ พักเด้อ บ่พักบ่ได้
ครับผม
มันบ่พอ
ครับ ครับ เข้าใจครับผม โอเค
เอาซั่น
ครับ ล่ะเด้อ ครับผม
ติดตามอยู่สอง
ครับ ก็เริ่มติดตามกันนะครับพี่น้อง
อยู่กุดแห่
ติดตามครับผม ครับ ผมก็เคยไป มื้อวันที่ 29 หั่นก็จะมีเฮ็ดบวงสรวงวางศิลาฤกษ์
เจ้าสิ
เฮ็ด ตั้ง เฮ็ดอุโบสถ เปิดทำทางอุโบสถ
สิเฮ็ดสิมกุดแห่
ครับผม สิกุดแห่ต่อ คอยติดตามนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณหลายครับผม ครับ สวัสดีครับ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งก็ได้ยินจากปากปู่แล้วพี่น้องนะว่า งวดที่จะถึงหรืองวดใดๆก็เพิ่นจะขอพัก เพิ่นจะไปทำธุระของเพิ่นซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็คอยติดตามในช่วงๆต่อไป แอดก็จะมาเล่นนำเพิ่นเป็นประจำนะพี่น้อง มาเล่นนำเพิ่นเป็นประจำ ก็ข่าวๆคืบหน้าจั่งใดแอดก็จะได้แจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มื้อนี้แอดอยู่ที่วัดบ้านหนองแวน คือวัดของปู่กันนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอท่านผู้ชมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแบบผู้ใดและบ้านสวนพารวยด้วยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นข่าวดี กับปู่เพิ่นก็จะงดให้แนวทางกันสักพักหนึ่งพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องก็ท่านที่ติดตามชมแอดอยู่ก็เข้าใจกันบ้างนะพี่น้องเนาะว่าเป็นอะไร ทำไมเพิ่นก็ยังบ่บอกสาเหตุนะพี่น้องเนาะ แต่ฉะนั้นแล้วเพิ่นก็ขอพักกัน เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 23 พี่น้อง หลังจากอันนี้แอดก็จะได้เดินทางไปที่วัดทั้งกำพระเพ็ญกันต่อไปนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องได้พิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งดีๆ ว่างวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี่ อาจจะไปติดตามทางใดบ้าง แล้วส่วนอย่าลืมนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ ส่วนวันที่ 28 กับวันที่ 25 คือวันมะรืนนี้ วันมะรืนนี้แอดก็จะได้เดินทางไปที่ดอนปู่ตากัน ไปทำพิธี เพิ่นจะไปทำพิธีบวงสรวงไง แล้วก็จะมีแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ฉะนั้นแล้วก็เข้ามาติดตามกันไว้พี่น้อง กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ ไว้เพื่อติดตามกันในคลิปต่อไป ซึ่งแอดก็จะเดินทางไปได้หลายหม่องนะพี่น้องเนาะ แอดจะขอแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งว่า ปู่เดือนพ่อจำเก่าวัดกุดแห่เฮา เพิ่นก็จะขอหยุดพักผ่อนกันนะพี่น้อง ขอหยุดพักผ่อนกัน ให้โชคให้ลาภกัน หรือให้แนวทางหวยกันจากระยะหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าจะเป็นแอดมินช่องใดที่เดินทางเข้ามา ปู่เพิ่นก็จะขอแจ้งให้คำเดียวกัน และยืนยันคำเดียวกันว่า ปู่เพิ่นก็จะขอยุติกัน ให้โชคกันระยะหนึ่ง คือเว้าง่ายๆพี่น้อง เพิ่นจะขอพักผ่อน เพราะว่าเพิ่นก็ตั้งแต่หวยเพิ่นเข้าเพิ่นก็บ่มีเวลาพักผ่อนกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้เอฟซีเข้าใจว่าต่อไป หรือจะเป็นจังใด เพิ่นจะให้อีกต่องวด หรือข้ามไปพักผ่อนไปสองงวดหรือสามงวด แอดก็จะมาติดตามทุกงวด แต่จะมาขอแจ้ง มาเจาะลึกสถานการณ์ของปู่เดือนให้กันเป็นระยะระยะไปนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ท้ายคลิปนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมคงเข้าใจกันนะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ครับท่านผู้ชม แอดอยู่ที่บริเวณวัดของปู่เดือน วัดบ้านหนองบักแว่น บ้านหนองบักแว่นเฮานะครับพี่น้อง <coughs> คือเพิ่นก็จะได้เป็นวัดที่เจริญนิดนึงนะพี่น้อง เป็นวัดเก่าแก่ ก็ซึ่งเพิ่นก็ได้มาอยู่นี่นะ หลังจากเพิ่นก็เหน็ดเหนื่อย แล้วก็เพิ่นก็จะพักผ่อนกันนะพี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้อากาศครึ้มเป็นครึ้มๆนะพี่น้อง ทั้งต่างจังหวัดฝนตกหรือไม่ แต่ว่าทั้งอุดรธานีเฮานี่ยังบ่ตกเป็นบางหม่อง หม่องก็ฝนตกรินงี้ๆหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ บางที่ก็ยังบ่ตก ก็ฉะนั้นแล้วก็ท่านพี่น้องก็ขอให้พี่น้องเดินทาง บ่ว่าท่านจะเดินทางไปทางใดก็ให้ความระมัดระวังในการขับขี่ยานยนต์นะพี่น้อง ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ปลอดภัยจากโรคโควิดกันทั่วหน้านะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปนี้ท่านที่ดูคลิปของแอด ก็ขอให้ท่านผู้ชม จงสุขีสุขัง ร่ำรวยสตังค์ เสี่ยงโชค บ่ว่าจะเป็นเสี่ยงโชคตัวใด วัดใด สำนักใด ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันรางวัลที่ 1 กัน งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 กันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สบายดีกันทุกคนทุกคน สวัสดีครับผม